มื้อนี้ขอชวนทุกคนมาทำลาบทอดแบบง่ายๆ ไปกับพี่โต้งพาหิวค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีพริกป่นค่ะ มีหอมแดงซอย มีผักชีใบเลื่อยซอย มีข้าวคั่ว แล้วก็มีใบมะกรูดหั่นฝอยแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็มีมะนาวที่หั่นชิ้นไว้เตรียมไว้แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำกันเลย โดยใส่ส่วนประกอบทั้งหมดที่เราเตรียมไว้ลงไปในเนื้อหมูบดของเราแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปรุงรสโดยใส่น้ำปลากับซอสน้ำมันหอยเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ เราจะคลุกเคล้าขยำขยำให้เขาเข้ากันแบบนี้เลยนะคะ อาจจะต้องนวดนวดเขานานหน่อยค่ะ รสชาติเขาจะได้ซึมซาบเข้าไปในเนื้อหมูของเราได้ทั่วถึงนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่แป้งทอดกรอบที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอย ผักชีใบเลื่อยหั่นฝอยแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าขยำเขาให้เข้ากัน สุดท้ายพี่โต้งก็จะใส่น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ขยำขยำให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็มาปั้นก้อนให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ โดยรองพื้นด้วยแป้งทอดกรอบก่อนนะคะ เวลาทอดจะได้ไม่ติดนั่นเองค่ะ แล้วก็นำไปทอดโดยใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงเกินไปค่ะ ทอดสักพักพอเขาสุกแล้วเราก็ตักมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ไปจัดจานเสิร์ฟได้ เราจะใช้ใบมะกรูดทอดกรอบด้วยนะคะ ในการตกแต่งจานค่ะ เป็นท็อปปิ้งกินด้วยกันเข้ากันมากเลยค่ะ และพี่โต้งก็จะชอบกินกับซอสพริกแบบนี้ค่ะ